สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป็นรายจ่ายนะคะพี่กูปุรี่จ่ายไปส่วนอันนี้เป็นอันนี้เป็นรายจ่ายนะคะส่วนอันนี้เป็นรายการโอนเงิน จะเห็นว่าในปัจจุบันในเรื่องของการใช้เงินมันก็จะเป็นดิจิตอลหมายความว่ามันเป็นเรียกว่าการใช้เงินที่ไม่ต้องใช้เงินสดสแกนจ่ายด้วย QR code จ่ายผ่านแอปพลิเคชันนะคะต่างๆของธนาคารเป็นตน้นเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราแทบจะไม่ได้พกเงินสดการจ่ายเงินมันก็ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพอการจ่ายจ่ายเงินที่มันง่ายสะดวกสบายมากขึ้นเราก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องที่มันเป็นเทคโนโลยีมีสองด้านทั้งด้านดีด้านเสียแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของมิชชีพหรืออะไรก็คือต้องมีความรอบคอบนะคะในการใช้เทคโนโลยีด้วยแล้วก็ตรวจสอบให้ดีนะคะเพราะว่าพอเราโอนไปนปุ๊บเนี่ยเป็นออโต้มันจะเกิดความเสียหายตามมามก็ต้องเรียกว่ารอบคอบขึ้นแหละถึงแม้มจะสะดวกสบายแต่เราก็ต้องมีความรอบคอบในการที่จะ ชอบผ่านแอปพลิเคชันต่างๆหรือไม่ก็เป็นระบบการโอนเงินผ่านแบงกิ้งต่างๆด้วยนะคะมีความรอบครอบแล้วก็ตรวจสอบดูให้ดีด้วยนะคะ